ข่าวมิดไนท์ เที่ยงคืนฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยนะครับผมเมื่อด่วนเลยนะทีมดังยุโรปประกาศเลยที่จะคว้าตัวเอราวัณ การ์นิเย่แนวรุกทีมชาติไทยไปร่วมทีมโดยทางด้านของฝั่งทีมบรองสโมสรชื่อดังแห่งศึกลีกเอิงฝรั่งเศสประกาศเปิดตัวเอราวัณ การ์นิเย่ดาวรุ่งลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสวัย สิบเก้า ปีอย่างเป็นทางการเซ็นสัญญาร่วมทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ในครั้งนี้โดยหลังจากที่แจ้งเกิดกับทีมเยาวชนโอลิมปิกลียงและก็ก้าวขึ้นมาติดทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีลุยศึกเอเชียนคัพเอราวัณเองก็เริ่มต้นเส้นทางฟุตบอลกับสโมสรชาวินยี เอฟ ซี ก่อนจะย้ายเข้าสู่ศูนย์ฝึกเยาวชนของลียงเมื่อช่วงปี สองพันสิบเก้า โดยทำผลงานโดดเด่นยิงได้ถึง ห้า ประตูจากทั้งหมด สิบเจ็ด นัดในทีมยู สิบเก้า ปีในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม และก็ได้ลงเล่นให้กับศึกดิวิชั่นสำรองตั้งแต่อายุเพียงแค่ สิบแปด ปี เขาคนนี้มีจุดเด่นที่ความเร็วเทคนิคและก็ความสามารถเล่นได้ทั้งปีกซ้ายและก็ปีกขวาซึ่งในระดับทีมชาติเอราวัณเองก็ลงสนามครบทั้ง สาม นัดในรอบแบ่งกลุ่มศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี และก็มีส่วนช่วยทำแอสซิสต์ให้กับทีมชาติไทยนำอิรักไป สองต่อศูนย์ แม้สุดท้ายแล้วจะไม่สามารถผ่านเข้าไปสู่รอบต่อไปในครั้งนี้ได้ก็ตามที ซึ่งชองบรุยประกาผู้ในการกีฬาของบรองเองก็ได้กล่าวถึงแข้งดาวรุ่งรายนี้บอกว่าเอราวัณนั้นเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงเทคนิคดีมีพลังและก็เล่นเพื่อทีมได้อย่างยอดเยี่ยมการเซ็นสัญญาในครั้งนี้เอราวัณ การ์นิเย่ดาวรุ่งทีมชาติไทยมีเงื่อนไขอยู่ว่าจะต้องเล่นเป็นผู้เล่นในทีมชาติใหญ่ ชุดใหญ่ของบรองในครั้งนี้หรือไม่ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรเอราวัณ การ์นิเย่ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์เอราวัณกันด้วยนะเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงซาอุดิอาระเบียยิ่งกว่าช็อกประเดิมศึกใหญ่เอเชียโดนทีมชาติไทยถล่มยับไปถึง สิบเอ็ดต่อศูนย์ เรียกว่างานนี้ซาอุดิอาระเบียชอกช้ำใจซะเหลือเกินนะฮะเมื่อทีมฟุตซอลช้างศึกจูเนียร์ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีโชว์ฟอร์มสุดร้อนแรงประเดิมสนามศึกเอเชียนยูธเกม สองพันยี่สิบห้า หรือว่าอาเซียนยูธเกม สองพันยี่สิบห้า ถล่มทีมชาติซาอุดิอาระเบียไปแบบขาดรอย สิบเอ็ดต่อศูนย์ โดยการแข่งขันจัดขึ้นที่คาลิฟาสปอร์ตซิตี้ฮอลล์ประเทศบาห์เรนเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมถ่ายทอดสดทางช่องแอปพลิเคชัน ทเวลคัพเกมนี้ทีมชาติไทยออกสตาร์ทอย่างดุดันบุกใส่ ซาอุดิอาระเบียตั้งแต่ต้นเกมก่อนยิงรัว สี่ ประตูรวดตั้งแต่ครึ่งแรกและก็ยังคงเดินหน้ากดดันต่อเนื่องจนจบเกมด้วยสกอร์รวมแล้ว สิบเอ็ดต่อศูนย์ ซึ่งผู้ทำประตูของทีมชาติไทยนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ณปราวิทย์ศรีสุวรรณนาทีที่สองทัศนภพสุเนตรนาทีที่สี่และก็ยี่สิบห้าปุญโญหวังเสียรปคุณนาทีที่สิบสี่ ยี่สิบหกและก็สามสิบแปดรัชวิทย์ศรีรักษานาทีที่สิบแปดบุญยฤทธิ์เพชรเทียมนาทีที่ยี่สิบเจ็ดธีรพัฒน์วงกฤษนาทีที่สามสิบสามมูจหัดอารีซูไมรีทำเข้าประตูตนเองและก็เจียรวัฒน์สังสมนาทีที่สามสิบหกในครั้งนี้ซึ่งผลการแข่งขันนี้ถือเป็นชัยชนะหน้าประวัติศาสตร์ของฟุตซอลทีมชาติไทย ยู สิบหก ปีที่ประเดิมรายการด้วยการเก็บสามแต้มสำคัญและขึ้นนำจ่าฝูงของกรุ๊ป บี ทันทีสำหรับรายการนี้มีทั้งหมดแปดทีมแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มละสี่ทีมโดยทีมอันดับหนึ่งและก็สองของแต่ละกลุ่มจะผ่านเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศซึ่งแชมป์และก็รองแชมป์ได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันยูชโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบหก ที่เมืองดากาประเทศเซเนกัลและวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมถึง สิบสาม พฤศจิกายนศึกต่อไปของช้างศึก ยู สิบหก ปีฟุตซอลไทยห้ามพลาดเด็ดขาดติดตามชมการถ่ายทอดสดฟรีทุกนัดทางแอปพลิเคชัน ทเวล คัพ นะครับโอ้โหเป็นว่างานนี้เรียกว่าไทยนะฮะโดนกลั่นแกล้งทุกกระบวนนิ้วสุดท้ายเป็นยังไงครับเจอของจริงเข้าไปไม่ไปประชุมก็ได้หรือว่าไม่ให้ลงซ้อมในสนามจริงก็ไม่เป็นไรครับเราเจอของจริงโชว์ซะหน่อยว่ามีของดีขนาดไหน สิบเอ็ดศูนย์ เป็นยังไงครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงสิ่งที่อิชิอิพยายามทำในทุก แปดโมงเช้าตลอดช่วงเวลาที่คุมทีมชาติไทยนะเมื่องานนี้หนึ่งสิ่งที่มาสดาอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นได้รับคำชื่นชมนับถือหัวใจจากแฟนบอลไทยครั้งนี้เป็นอย่างมากก็คือสิ่งที่มาสดาอิชิอิมักจะทำอยู่เสมอหลังเข้ารับตำแหน่งกุนซือทีมชาติไทยก็คือพยายามฝึกฝนเพื่อจะร้องเพลงชาติไทยให้ได้ในช่วง แปดโมงเช้าของทุกวันโดยมาสดาอิชิอิอดีตกุนซือทีมชาติไทยได้เปิดเผยถึงความพยายามของเขาในการทำงานกับทีมชาติไทยโดยเฉพาะเรื่องการร้องเพลงชาติไทยการคุมทีมชาติไทยการร้องเพลงชาติไทยคือสิ่งสำคัญผมพยายามฝึกฝนนะเพื่อร้องเพลงชาติไทยให้ได้ตอน แปดโมงเช้าของทุกวันเพลงชาติไทยจะขึ้นมาตลอดผมก็อาศัยฝึกฝนจากตรงนั้นฝึกทุกๆวันผมไม่รู้นะว่าร้องออกเสียงถูกหรือไม่แต่ผมพอจะร้องได้ทุกช่วง แปดโมงผมจะคอยซ้อมผมอยากจะร้องเพลงชาติไทยครับเพราะผมรู้สึกว่าเป็นตัวแทนของทีมชาติไทยทานิมาสดาอิชิอิแม้จะมีความทุ่มเทและผลงานที่ร้อนแรงหลังพาทีมชาติไทยไปบุกถล่มชนิดไทเป หกต่อหนึ่ง และก็อยู่ในเส้นทางในการลุ้นเข้ารอบสุดท้ายศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียแต่ว่ากลับประกาศปลดเขาออกจากตำแหน่งกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่แบบสายฟ้าแลบล่าสุดนั้นสมาคมได้ประกาศแต่งตั้งแอนโทนีฮัดสันขึ้นนั่งกุนซือเก้าอี้ทีมชาติไทยคนใหม่อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้เขาเรียกว่า ทั้งตัวและหัวใจเป็นของเรียกว่ารักไทยอย่างแท้จริงเลยก็ว่าได้ครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับหารัยังไงฐิติพันธ์มองนัดต่อนัดหลังจากที่แบงคอกเปิดรังเฉือนไรออนซิตี้ไปหนึ่งต่อศูนย์นะฐิติพันธ์พ่วงจันทร์เปิดเผยทุกคนเองพยายามช่วยกันและก็ทำได้ตามแท็กติกหลังจากที่ทรูแบงคอกเก็บสามแต้มสำคัญเหนือไรออนซิตี้เซเลอร์การแข่งขันในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกสองในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า รอบแบ่งกลุ่มนัดที่สามทรูแบงคอกเปิดบ้านเอาชนะไรออนซิตี้เซเลอร์ไปหนึ่งต่อศูนย์เมื่อช่วงเมื่อวานนี้นะฮะหลังจบเกมฐิติพันธ์ก็ได้เปิดเผยครั้งนี้บอกว่ารู้สึกดีใจครับที่เก็บสามคะแนนได้ในวันนี้พี่แบนเองก็ได้บอกก่อนเกมว่าถ้าเราเสียประตูก่อนโอกาสที่เราจะกลับมามันค่อนข้างจะยากเพราะว่าเขาเล่นหลังห้าวันนี้เราก็เล่นกันอย่างระมัดระวังเล่นตามแท็กติกของทีมและก็ทุกคนก็ช่วยกันจนสามารถเก็บแต้มได้เอาเข้าจริงๆนะมันยากทุกเกมครับด้วยเรื่องของโควต้าต่างชาติที่ไม่จำกัดเราเจอแต่ละทีมไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านหรือนอกบ้านตอนนี้เราก็มองไปนัดต่อนัดเราอีกนั้นก็พยายามจะเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะเข้ารอบต่อไปให้จงได้ฐิติพันธ์คนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของทรูแบงคอกเองนั้นจะกลับมาลงสนามในศึก บี วาย ดี ซี ไลออนซิกนะฮะลีกหนึ่งโดยที่จะเปิดสนามทรูบีจีสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของลำพูนบริเออร์ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดจากช่อง เอ เอส Play ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยในครั้งนี้กันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อารัตยังไงเปิดเผยหลายทีมในศึก ยู ยี่สิบเอ็ด ปีปล่อยนักเตะเล่นเดินสายได้ตามที่ทีมงานทางของข่าวเคยนำเสนอข่าวมาแล้วว่ามีหลายสโมสรใน พี เอ ยู ยี่สิบเอ็ด ปียังสเตอร์ลีก สองพันยี่สิบห้า ไม่มีเงินเดือนให้กับนักเตะเพราะอยากจะให้พิสูจน์ตนเองเพื่อได้สัญญาถาวรล่าสุดมีนักเตะบางคนที่ออกไปเล่นฟุตบอลเดินสายเพื่อเลี้ยงปากท้องของตนเองโดยเป็นการตกลงกับสโมสรดังกล่าวไว้แล้วเพื่อที่จะได้มีเงินต่อยอดมาซ้อมบอลแบบไม่ขาดสักวันเดียวรายการ พี อี เอ ยู ยี่สิบเอ็ด ปียังสเตอร์ลีกเป็นเวทีสำหรับดาวรุ่งที่จะก้าวขึ้นมาเป็นอนาคตของฟุตบอลไทยและนี่คือพื้นที่สำหรับพวกเขาเพื่อเป็นหาเพชรเม็ดงามใหม่ขึ้นมาประดับวงการในระยะยาวโดยเป็นความตั้งใจของมาดามแป้งนะครับผมนวลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมเพราะว่าไทยลีกหนึ่งปีนี้ปรับโควต้าเป็น ห้าบวกสอง ต่างชาติ ห้า บวกอาเซียน สอง และก็มีหลายคนกลัวว่าจะกระทบทีมชาติทำให้เกิดลีก ยู ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นมาในครั้งนี้ทดแทนนั่นเองครับแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันถ้าเกิดว่าอนาคตนะฮะ พี อี เอ ยู ยี่สิบเอ็ด ปีนั้นเริ่มพัฒนาไปอาจจะมีเงินเดือนให้กับนักเตะในครั้งนี้ก็เป็นได้เพราะฉะนั้นต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้ว่าคลั่งฟุตบอลไทยครับ